อาทิตย์นี้ขอให้ผมยาวกว่านี้เถอะ
ทำไมอะ
จะมัดรวบ มันไม่รวบได้ที
โอ้โหอยากยาวก็อะไรบ้าง
โอ้ยยังต้อง
ได้แต่ตัดตรงนี้จริง
ถ้าจะรวบให้เรามัดให้สวยมันต้องยังต้องยาวอีก
ใช่ต้องปุ๊บมามัดจุกเลย
เพราะตอนนั้นที่แทมมัดอะ เหมือนเราต้องยาวมันถึงตรงเนี้ย
หรือว่า
ดึงออกมาแล้วมันถึงจะมัดสวย เหมือนซามูไรอะแล้วโกนแล้วโกน
เสียดายป่ะพี่
โอ้โห
โกนโกนข้างๆออก
ใช่โกนข้างๆออกตรงนี้
ซามูไร
แล้วกรีดลาย
Yeah.
เชสโทนมาก
นะ ตรงนี้ที่มากเลย
Chess board
undercut ได้ป่ะตอนนี้ทรงอะไร
ฮะ เฮ้ย undercut ใช่
undercut
undercut
ไว้จุก
ทรงซามูไรนี่ต้องหล่อจริงนะถึงกล้าตัดอ่ะเคยเจอคนแบบ
ก็ใช่
สร้างตรงไหนเหรอ
หล่อเออหล่อจริงตัดเออหล่อเลยอ่ะ
ตอนนั้นเทมตัดแล้วเทมหน้าบวมมือมันเลยมันดูเลย
ตรงไหนเหรอพี่ตอง
มันจะแบบ
ตรงไหนเหรอ
ไม่ค่อยดี
กินเกรียนหน่อยแล้วมันมัดจุกได้เป็นซามูไรเคยเห็นใช่ไหมแบบที่มันจะเป็นแบบเกรียนเกรียนแล้วมันจะ
เออ
อ๋อ
แบบมัดซามูไรได้อะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนญี่ปุ่นทำแล้ว คนญี่ปุ่นเขาดูดีเพราะหน้าเขาจะแบบ
อืมอืม
ตอบๆอ่ะนึกออกปะ
หน้าอย่างผมมาทำได้
เออนี่ก็หน้าทำแล้วเพราะหน้าเป็นแบบ V ต้องหน้าเป็น
อืม อืมอย่างเงี้ยอืม
V หน้าอย่างเทมก็ไม่ค่อยเข้าหน้ายาว
อืม ก็ตอนทำมันก็ดูเถื่อนมาเนาะดูเถื่อนปะ
เกินฟ้า เลยนะ
หน้าเถื่อนอยู่แล้วหน้าก็แบบ
เทมว่า
ใช่ว่า
ก็ไม่เถื่อนมากกว่านี้นะเพราะอันนี้ก็แบบ
ก็ไม่เถื่อนมากกว่านี้
เพราะว่า
นี่ก็เถื่อนแล้ว
มัดในว่าเผื่อมัดอาจจะดูน่ารักกว่าแบบเนี้ย
ใช่
อืม
แก้มจะยุ้ย
มันอ้วน
เออ
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มสักอะไรตรงเนี้ยเลยแบบนี้โอ้โหไปเลย
เฮ้ยผมว่าจะทำจริงนะพี่
ที่คอ
ไม่ผมไม่สักลงคอผมจะสักในเสื้อนี่แหละ
บาย
ปลายตองเนเนี่ยจะหายไป
เออไปตอน
ผมจะสักข้างหลังผมไม่สักข้างหน้าเดี๋ยวผมสัก
เออ
หลังหลังยังดีกว่าเยอะเพราะว่าหลังมันแบบ
ผมเอา ในร่มผ้าผมไม่เอาโผกมา
เออในร่มผ้าเลยนะ
ฮะลม
สักในร่มผ้า
คืออะไรลม
ข้างในเสื้อไม่ให้มันโผล่มาจากนอกเสื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ภายในเสื้อ
อืม
ไม่ให้ลงไม่แลบมันดมนี่
แบบหน้าอกอะไร
เพราะเราชอบอยู่แล้วไงเรื่องนี้ ผมก็จะไปต่อยอดออกให้มัน
ไม่อะ นี่คือเพิ่งทำก่อนเข้าบ้านเหรอ
ไม่ สักพักแล้ว
เมื่อไรเขาจะซื้อ
เอียแตงโมไม่อาบน้ำ
อ๋อไม่ได้อาบเลยรู้
เฮ้ย ทาแต่แป้งเฉยๆนะหน้าขาวๆนะ
แค่ไปล้างเมคอัพอย่างเดียวให้รู้มานี่นี่มานี่
บ้า
บ้า
ไม่พูดงี้
มันเน่ๆมันกินเน่ๆหอมเรารู้แล้วว่ามันอาบน้ำ
ฮะ
มาหอมหมดแล้ว
โม่อาบน้ำยัง
บาย
มานี่มานี่มานี่มันต้องพี่
ก็เหมือนกันนะ อาบเหมือนกันอาบเหมือนกัน เหมือนกัน ไม่อาบเหมือนกัน
โอ้ยหน้าลอกหมดแล้วนะ
แหมว่าแล้วไง
ก็เนี่ยเหมือนกันสามคนเนี่ย
ล้างแต่หน้าจริงๆด้วย
ล้างอย่าง
อาบก็เนี่ยอาบเหมือนกันสามคนใช่ปะ
อ่ะมันกันหมดเลยรักแห้ง
ก็ซักแห้งไง
เหมือนกันเลยทุกอย่าง
เหมือนกันหมดเออจบ
เหรอ
เหมือนกันทุกอย่าง โอ้โหแล้วดู
โอ้โห
มันชิวมันชิว
สั่งเบียร์ โอ้ของชมพูเหรอ
โอ้ย เขาเตรียมไป
ตั้งแต่ไปดาวแล้ว
เขาเตรียมขึ้นยานอวกาศแล้วเนี่ยเขาจะย้ายจักรวาลแล้ว
ให้จักรวาลได้ด้วย
เออ
คนเดียวในจักรวาล เก่งนะน้องเบียร์เก่งมาก
เก่งเก่งมากเก่งมาก
โคตรเก่ง
โคตรเก่งอ่ะ
เต้นแบบ
เทพเหรอ
คือเก็บได้ทุกคำของทุก
เป็น professional
ของ
เก่งจริง
อ่ะ
แบบทุก เพลงอะแล้วมันไม่เสียงไม่กระตุกไม่อะไรเลย
เนเน่เตรียมเลยวิกหน้า
แล้วแถมอาทิตย์นี้
รับรอง
เน่วิกหน้า
กำลังกายไม่ค่อยเห็นมันออกเลยนะ
เตรียม
ได้
ฮะ
กำลังกายออกกำลังกายอาทิตย์นี้ไม่ค่อยเห็นมันออกเลยนะ
เออ
มันกินแต่ไอติมกับ butter cake แล้วก็มาชวนคนอื่นกินแล้วก็
แล้วแรงมันเอามันแรงมาจากไหนอ่ะ เออ
ใครกินเนี่ย
โอ้โห
เหรอมุกกินเหรอ
แรงมันเยอะมากอะ แสดงว่าเขาอยู่ตัวเลยเนาะ
ไม่คือแบบเทคนิคเขาดีไง
ตองเริ่มมีพุงแล้วนะ
มันคือเทคนิคอะ
มีพุงไหนลองจับตรงนี้ดูดิ
กินนมจะอ้วนปะ
การที่ว่าเขาแบบลง
ไม่ลองรูปตรงนี้ดู
แบบกระโดดลงเท้าได้แบบ
มันจะเป็น เห็นไหมมันเริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมา
ไงมันนุ่มอะเพราะว่าเสียงมันไม่ทำให้
มันไม่ใช่กล้ามเนื้อมันไขมัน
ไม่ลองรูปอย่างนี้นี่
โอ้ย
เห็นเป็นชั้นๆเลยเนี่ย
ไม่ถ้ากินนม
เราไม่ใช่คนอ้วน
ถ้ากินนมตอนนี้จะอ้วนไหม
นมโอเคนมกับโยเกิร์ตโอเคแต่เมื่อกี้เราจัดไข่ตุ๋นเกี๊ยว แบบ
กะเพรานู่นนี่นั่นไส้กรอกชีส
กะเพรากุ้ง ไส้กรอกชีสแซนด์วิช
คัตสึรุงแซนด์วิช
เออไปอาบน้ำนอนเถอะ
ไข
สเลอร์ปี้
ไปดึก่แล้วกินอ้วน
ตก 10 ฟองพี่เมื่อกี้กินกัน
ใช่ป่ะ
10 ฟอง
แต่ไม่เป็นไรห้าคน
ใช่ครับ
ก็คนละแบบสองแต่ก็มากกว่าคนละสองฟองอยู่ดีนะแล้วก็ตักแบบ
ใช่
ไปอาบน้ำ
จ้า
มาอาบน้ำกันดีกว่า
ไปอาบน้ำไปนอนดึกแล้ว
แม่นึกว่าคุณแม่มาวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้ปลุกเลยนะ สักแดดใกล้ถึงหัว
พี่เทม
โอเคปะ
แรงตรงนี้
พระอาทิตย์ใกล้ถึงหัวได้เลย
เลยว่าคุณแม่มาวันจันทร์ไม่ใช่
เพิ่งรู้ว่าพี่เทมแรงขนาดนี้
ขนาดนี้
เดี๋ยวคุณแม่
เพิ่งรู้ว่าพี่เทมเป็นคนแรงแบบนี้
คนนี้ไม่ยอมอาบน้ำ
เกือบไม่มีมาบ่นแล้วไหม
เดี๋ยวคุณแม่ไม่อาบน้ำ
สักประมาณนี้
เกือบเที่ยงเลยนะ
ทำไมคุณแม่ไม่อาบน้ำ
เกือบไม่มีมาบ่นแล้วนะ
ไม่เอา
จะรู้ไหมกี่โมง
เพิ่งรู้ว่าพี่เทมแรงขนาดนี้
เออมันกาได้อยู่แล้วแหละ
ไม่รู้เลยนี่แรงแล้วเหรอ
นี่ตอนแรกเดินไปพี่เทมเดินไปนี่ยืนข้างหน้าพี่เทมสักพักนึง รักโมนะ มึงกะว่าไป <laughs> ไอ้เต้ยเนี่ยโมเราจะทำความฝันโมต่อนะพักเราเริ่ม เฮ้ยเขาประกาศแล้วเหรอวะ
มันแค่เสียว
เฮ้ยเดี๋ยว คนมา
เผื่อไง ไม่งั้นมัน
ร่ำลาไปแล้วไง
ไม่ก็ไปพูดกับเบนซ์กับ
พี่โมตาส้มโดยธรรมชาติ
โอ้เล็บ
หลับตาดิ